ครับ เมื่อวานเราเพิ่งกลับจาก ศูนย์วิจัย ดินและน้ำที่ปากช่อง เมื่อวานเราไปปลูกผัก บนดิน ให้กับ กรมพัฒนาที่ดินของปากช่อง ศูนย์วิจัยดินและน้ำ ก็แบบนั้นเป็นการปลูกลงดิน ก็ถ้าปลูกลงดินข้อดีก็คือเขาจะเจริญเติบโตเขาจะต้นโตกว่า แต่ครั้นี้วันนี้กลับมาที่บ้าน ก็จะมาดูแลผักที่บ้าน แต่ที่บ้านนี้ปลูกบนชั้นเอาไว้แค่กินในครัวเรือน เพราะว่าการปลูกบนชั้นมันก็มีข้อดีตรงที่ว่าเราสามารถดูแลง่าย แต่ว่าต้นเขาจะไม่ใหญ่เท่ากับสู้ลงดิน มันก็มีข้อดีข้อเสีย คือข้อเสียอาจจะมีพวกต้นทุน ที่ว่าต้นทุนมันจะมากกว่าปลูกในดิน แต่ ข้อดีก็คือเราดูแลง่าย แล้วก็ไม่ต้องก้มๆเงยๆ ปลูกง่ายอะไรง่าย ก็ ผลผลิตก็พอได้ คือไม่ต้นไม่ใหญ่มาก แต่ก็เป็นที่น่าพอใจ แต่เราก็ต้องมาดูแลเรื่องความชื้น ปรับโครงสร้าง ดูแลเรื่องความชื้นให้ดี แต่ถ้าบนดินเนี่ยชื้นมากชื้นน้อยยังพอได้ ครับผมเนี่ยฮะอย่างเช่นสมาชิกเนี่ย ความชื้นของดิน ความชื้นของเนี่ยอย่างเช่นตรงเนี้ยเราปรับความชื้นได้เขาก็จะโตดี แล้วก็ อย่างอินทรีย์วัตถุที่เราให้มันก็จะเกิดพวก เขาเรียกว่าไนโตรเจนนะครับ จะเป็นตัวเขียวๆพวกเนี้ยมันก็เป็นอาหารพืช เนี่ยครับการให้ความชื้นให้อะไร เนี่ยฮะกำเขาจะเป็นอย่างเงี้ยครับจะชื้นๆจะไม่เปียกแฉะครับผม ตอนนี้ไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวสำคัญมากเพราะสมาชิกบางท่านเนี่ยไม่ทราบว่าความชื้นเป็นยังไงเปียกแค่ไหนน้อยแค่ไหน อินทรีย์วัตถุแตกต่าง มีความละเอียดมีความหยาบมันต้องแล้วก็พืชเล็กพืชใหญ่เนี่ยการให้น้ำมันจะแตกต่าง แต่ว่าต้องทำความเข้าใจตรงนี้ให้ได้ ถ้าทำความเข้าใจตรงนี้ได้ ผักบนชั้นไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าเรายังไม่เข้าใจตรงจุดเนี้ยมันค่อนข้างจะมีปัญหา ชื้นมากชื้นน้อย ผักมันก็รับไม่ได้ ครับ แล้วก็อย่างเช่นผักที่เรา เนี่ยฮะมันจะมีความกรอบนี่ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ ผัก เราฉีดน้ำจุลินทรีย์ฉีดอะไรใบเขาก็จะออกสีสวยนวลแต่ถามว่าโรคแมลงมีไหมมี อย่างเช่นหนอนผีเสื้ออะไรพวกเนี้ยมันก็จะมาเจาะบ้างอะไรบ้าง แต่เรา บนชั้นเนี่ยก็เราก็เดินเก็บเอาดูแล มันก็จะง่ายครับผม
ใบมันจะฟ่าง
ใบนะฮะอย่างเงี้ยใบมันจะกว้างมันจะเป็นจะหงิก แต่ถ้าเกิดเราให้ธาตุอาหารที่ดีฉีดน้ำจุลินทรีย์บ่อยๆครับดูฮะใบเขาแต่ในต้นก็ยังเล็กอยู่ การปลูกอินทรีย์ก็จะมีข้อดีแบบนี้ครับผม แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราต้องแซมออกพ่อออกเพราะว่าเราจะมีพืชหลักพืชรอง
มันหงิกเนี่ยใบมันจะใหญ่ขึ้นอีก
ครับ เนี่ยครับเดี๋ยวเราต้องเอาออกเพราะว่าตอนนี้ใบเขาเริ่ม เกยกันแล้ว เดี๋ยวเราต้องเอาต้นเล็กออกนะฮะ
เอาตัวนี้
เนี่ยอย่างต้นเล็กมันจะสู้ไม่ได้เพราะโดนคุมเนี่ยครับใบมันถ้ามันจะขยายใหญ่ได้อีกมันจะหงิกมันจะงอเงี้ยเพราะว่ามันยังยืดได้ต่อ แต่แมลงก็ลงครับแต่ไม่มาก
ชักชวนนะ
ครับก็ ใครสนใจจะทำผักบนชั้นก็มีที่ดูเยอะแยะครับแต่เราก็ให้มาปรับใช้พวกนี้ผักบนชั้นทำแบบไหนก็ได้แต่ว่าเราต้องมาดูเรื่องโครงสร้างความชื้นชื้นมากชื้นน้อยปรับเอาอินทรีย์วัตถุที่มันไม่หนักมากหรือว่าที่มันมาอยู่ในกระบะของเราครับแต่ว่าพวกนี้มันอยู่ที่ความชื้นเท่านั้นเองแล้วก็ธาตุอาหารก็ต้องปรับใช้ครับ ทำความเข้าใจแล้วเราก็ทำได้ถ้าไม่เข้าใจก็ ติดต่อหรือสอบถามได้ครับเราก็ยินดีให้คำตอบให้ความรู้เพราะว่าเราก็ทำควบคู่ไปวิจัยไปด้วยทำว่ามันเกิดปัญหาอะไรครับผม ก็ตอนนี้เราจะมาให้ดูผัก พวกคะน้ากะหล่ำปีกะหล่ำดอก ไม่กะหล่ำไม่ใช่กะหล่ำปีกะหล่ำดอกบรอกโคลีเพราะว่ากะหล่ำปีเรายังไม่ได้ปลูกคราวนี้เราจะตอนนี้เราปลูก แซมกันเข้าไว้คือมันจะมีไม้หลักไม้รองอย่างที่ครั้งที่แล้วที่ออกอันนี้เลย9พฤศจิกา ตอนนี้ก็วันที่20พฤศจิกาก็มาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง
ก็11 วัน
11 วันก็มาให้ดูการเจริญเติบโตว่าผักตอนที่ห่างกัน10 วันเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็ที่เราแล้วมาที่เราเคยปลูกนะครับเราก็จะปลูกกับพื้นดิน ปลูกพื้นดินที่เราบอกว่าการที่เราจะปลูกเนี่ยต้องการให้ต้นผักมันโตเร็วๆเนี่ยเราต้องมีการไม้แซมคำว่าไม้แซมก็คือเป็นผักคนละชนิด ไม้หลักหมายถึงว่าอย่างเช่น กระหล่ำดอกเนี่ยจะมีอายุประมาณสัก50 วัน50 วัน แต่คะน้ากวางตุ้งเนี่ยจะมีอายุ ไม่จำกัดอายุหมายความว่าแค่มันงามมาขนาดไหนก็สามารถเก็บกินได้ละเก็บขายได้ละทีนี้มาดูว่าในเมื่อเราเคยปลูกแต่เฉพาะพื้นดิน ตอนนี้เราสมใจก็เลยคิดว่าถ้าเรายก ชั้นขึ้นมา ที่สำหรับส่วนใหญ่ก็จะปลูกเป็นพวกผักสลัด
ครับ
แต่ถ้าเราปลูกผักคะน้าปลูกพวกกระหล่ำดอกเนี่ยมันจะสามารถใหญ่โตหรือว่าเจริญเติบโตได้ดีเท่ากับพื้นดินไหมนะครับอันนี้ก็เราทำชั้นก็เป็นปกตินะครับชั้นก็ไม่ได้สูงอะไรมาก แต่สิ่งที่เราอยากจะให้เห็นชัดว่า ผักที่ปลูกบนชั้นกับที่ภาคพื้นดินเนี่ยมันต่างกันไหมแล้ว ระยะเวลาหรือว่าการเจริญต่างกันไหมนะครับอันนี้ที่เราจะเห็นนะครับก็ที่สมชายทำอยู่ตอนนี้นะครับก็จะมีอันนี้เราเรียกว่าผักรองคำว่าผักรองก็คือ เป็นคะน้านะครับเป็นคะน้า นี้ก็จะเป็น กระหล่ำดอกนะครับแต่พอถึงระยะหนึ่งเราก็ต้องเอาคะน้าออกอันนี้คะน้านี่เราก็ตัดไปพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าคะน้าที่ปลูกด้วย กสิกรรมไร้สารพิษของเราด้วยการใช้ปุ๋ยหมัก ใช้จุลินทรีย์เนี่ยแล้วที่เราเคยอธิบายว่ามีธาตุอาหารอะไรมันลักษณะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะดูว่าเดี๋ยวเราจะตัดมาให้ดูนะครับว่าลักษณะใบมันจุดเด่นยังไงถึงได้อธิบายว่าทำไมมีโบรอนทำไมมีจิบเบอริลินทำไมถึงมีเรื่องแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถัน เดี๋ยวชายถอนเลยเนาะถอน ดอนถอยก็มานะครับ ตอนนี้ นะครับ
หัก
นะครับ ที่เรามาให้ดูนะครับว่าจุดเด่นของผักที่เราปลูกกันนะครับ จุดเด่นของ ผักที่เป็นอินทรีย์เนี่ย เราจะเห็นว่ารากจะอยู่บริเวณนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าธาตุอาหารมันเพียงพอเนี่ย รากมันก็ไม่จำเป็นต้องไปไกลเราเรียกว่าแคลเซียมแมกนีเซียมคือทำให้รากแข็งแรงทำให้ลำต้นแข็งแรงนั่นคือธาตุอาหารที่เป็นอาหารรองหรือแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันก็คือรักษาโรคพืชได้นะครับทีนี้เรามาดูตัวจุดสำคัญก็คือ ใบที่ออกมานะครับใบที่ออกมาปั๊บเนี่ยถ้าเป็นเคมีเนี่ยใบจะเล็ก แบน ใบจะยาว แต่ของเราเนี่ยใบจะห่อนะครับเห็นไหมครับใบจะห่อพอมันบานเสร็จปั๊บ ลักษณะใบก็คือใบที่ข้างล่างเนี่ยใบเล็กใบที่โตใบหลังๆเนี่ยก็จะใหญ่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเรียกว่า ดูแล้วมันจะหงิกนะครับอันนี้ใบก็จะห่อใบก็จะหงิก แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเคมีเนี่ยถ้าใบหงิกอย่างเงี้ยแสดงว่ามีเพี้ยลงหลังใบละจะทำให้ใบหงิกแต่ของเราเนี่ยเพี้ยจะไม่มีนะครับแล้วทำให้ใบเนี่ยหงิกเพราะถ้าลงได้ใบหงิกเนี่ยใบยังใหญ่ได้อีกเยอะนะครับยังใหญ่ได้อีกเยอะเพราะฉะนั้นการที่เราดูลักษณะเด่นของผักอินทรีย์เนี่ยใบจะกลมนะครับเดี๋ยวเราจะหักให้ดูนะครับอาจารย์ลองแยกให้ดูนะครับเดี๋ยวดูว่าใบใหญ่ใบใหญ่มานะครับใบใหญ่มานะครับ ลักษณะใบนะครับเราจะเห็นว่าใบเนี่ยจะค่อนข้างกลมเหมือนใบโพเลยนะครับนั่นก็คือเราจะเห็นว่าการขยายจากโบลอนคำว่าโบลอนคืออะไรโบลอนคือถ้าเราปลูกชมพู่ประเภทเพชรบ้านแพ้วเพชรสามพันเพชรไต่ลุงเนี่ยลูก จะต้องการธาตุอาหารโบลอนก็คือขยายความกว้างเพิ่มความหนาเพิ่มความกรอบเพราะฉะนั้นคะน้าของพวกเราเนี่ยลักษณะการกรอบไม่ต้องห่วงนะครับเนี่ยครับ ลักษณะการกรอบ แล้วทีนี้ให้เรามาดูว่าถ้าเกิดว่าเราจะดูว่าธาตุอาหารของเราเนี่ยโดยเฉพาะเราเรียกว่า คลอโรฟิลนะครับเราจะเห็นว่าพอเราฉีกออกมาเนี่ย ชั้นนี้นะครับมันจะมีสีเขียวสดนะครับเป็นเขียวสด นั่นก็คือสารคลอโรฟิลที่ได้จากพืชเพราะฉะนั้นของเรามันจึงเกิดบอลลอนสูง มันจะเกิดความกรอบนะครับมันจะเกิดความเพราะฉะนั้นคะน้าท้องตลาดทั่วไปเนี่ยไม่สามารถทานดิบได้เลย1กลิ่นฉุน2ค่อนข้างจะมีเส้นเหนียวนะครับจะมีเส้นเหนียวเพราะฉะนั้นโดยเฉพาะลำต้นนะครับลำต้นเนี่ยนะครับ ลำต้นอันนี้ต้นยังเล็กนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราถ้าคะน้าตลาดเนี่ยเราต้องเอามีดมาปอกนะครับเราต้องเอามีดมาปอกเพื่อต้องการเอาเสี้ยนข้างๆที่มันแข็งเนี่ยออกแต่ของเรานี่นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ ของเราจะไม่มีเสี้ยนเลยนะครับจะไม่มีเสี้ยน แล้วเวลาเราทานเนี่ยจะสามารถตรงเนี้ยจะหวานมากนะครับหวานมากลองทานดูนะครับ อันนี้จะหวานมากเลย
กรอบมาก
เพ
เกรงใจกันหน่อย
ราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากให้
หวาน
พี่น้องเกษตรกรหรือว่าผู้บริโภคเนี่ย หันกลับมาให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการปลูกผัก เราทดลองไม่ว่าจะปลูกพื้นดินหรือจะปลูกยกพื้นเราก็สามารถที่จะทำในรูปแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นเราคืออยากให้เห็นว่าเวลาเราทานนะครับของเราจะไม่มีเส้นนะครับจะไม่มีเส้นหักมายังไงก็จะไม่มีเส้นแม้กระทั่งโคนนะครับ โคนของเราก็จะไม่มีเส้นนะครับไม่จำเป็นต้องปอกนะครับไม่จำเป็นต้องปอกสามารถทานได้หมดนะครับสามารถทานได้หมดเลยนะครับอันนี้ถือว่าต้นก็ยังไม่ค่อยโตมากนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราไปซื้อในท้องตลาดเนี่ยแต่เขาบอกอ๋อผักอันนี้ผักปลอดสารไม่มีสารเคมีเลยลักษณะเด่นคือดูง่ายๆนะเนี่ยครับเพราะฉะนั้นเวลาเราลอกออกมาอย่างเงี้ยนะครับเราจะเห็นคลอโรฟิลสวยมากนะครับเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครชอบบริโภคผักน้ำผักปั่นนะครับท่านเอาคะน้าอันเนี้ยไปปั่นนะครับน้ำผักปั่นของเราเนี่ยจะอร่อยมันแล้วจะไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เราอยากนำเสนอนะครับอยากนำเสนออยากแนะนำนะครับนี่คือสารคลอโรฟิลเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอธิบายเรื่องโบรอนเรื่องจิบเบอรินแมงกานีส เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นั่นก็คือหลักความจริงนะครับนี่ก็เดี๋ยวจะให้ลองถ่ายไปเรื่อยๆนะครับลองถ่ายดูนะครับถ่าย สูง เดี๋ยวสักระยะหนึ่งนะครับพอ กระหล่ำดอกเริ่มมีดอกนะครับเราก็จะไลฟ์สดให้พี่น้องได้เห็น นะครับอันนี้เป็นแปลงทดลองที่ทดลองเรื่องอินทรีย์วัตถุเรื่อง ปุ๋ยอินทรีย์ของเรานะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่เราทำปุ๋ยอินทรีย์จำหน่ายอยู่เราก็อยากจะทำให้มัน ได้เหมือนกับนิ่งนะครับคำว่านิ่งก็คือสามารถเอาไปปลูกผักได้เลย หรือจะใส่ต้นไม้ เพราะฉะนั้นที่เราขายปุ๋ยกันทุกวันนี้ เราต้องยอมรับว่าเราไม่ได้ขายทั่วไปโดยที่แบบอ๋ออยากซื้อเราขายเลย เราต้องถามก่อนว่าคุณจะไปปลูกอะไร อยากปลูกผักอยากจะทำให้ต้นไม้ติดดอกออกลูก เราก็จะจัดปุ๋ยให้ครับผม นะครับ นี่คือ ได้จัง นะครับ ตอนนี้เราอย่างเช่นแปลงนี้นะครับเอามา ส่วนมากเราตะข่ายนะครับ เราก็จะใช้พวกกระเบื้องนะครับ เป็นปูพื้น แล้วก็ปลูก อันนี้ที่เราเห็นตลัดอันนี้เราใส่ในกระบะเฉยๆนะครับ อันนี้เราใส่ เป็นกระบะนะครับ เพื่อต้องการจะไปปลูกนะครับ จะไปปลูกที่กรมพัฒนาที่ดินเอาไปซ่อมนะครับ ผม ส่วนมากเรา จะใช้กระเบื้องนะครับ เป็นตัวปูพื้น แล้วเราก็เอาอินทรีย์วัตถุใส่ใน ผ้าไอเป็นตะข่ายเมลอนนะครับ แต่ตอนนี้เรากำลังทดลองต่อไปว่า